พ่อใหญ่เสมของสร้างได้แล้วของได้แล้วเด้อเอาไปบ้านเฮารถ
คือง่ายแท้
เอาผูก
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วนอนนอนนอนให้น้องขี่บ่ห่วยคือลุกไว้แต่ ห่วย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 เฮียนแม่เขียวสิพัง เฮียนแม่เขียวสิพัง เออเออ
มาหยังเยกี่เคยไปยังผลตลก
หัวนะหัวนะถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาหาพี่แล้ว เอาหยังอิหยังแม่โม่เฮ็ดหยัง <laughs> เตรียมโอ้โหอยากออกแล้ว <laughs> ได้เวลาเคยย่างแล้ว
แบตพอสิเหมือนมันแรกแต่เงยยังวะ
สิพากันไปใส่ อยากไปเที่ยวแล้วสิปีนแล้วเอ้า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  น้ำโมน้อยมันเป็นจังไดคือน้ำก้นเขาดีแท้นั่นนั่นนั่น บ่สนใจเลย นั่น <laughs> พี่ปีก็จะแม่นบ่มันปล่อยยาดมให้แน่เนาะ อ่าพ่อใหญ่เสมของสร้างได้แล้วของได้แล้วเด้อเอาไปบ้านเฮารถ
คือง่ายแท้
เอาผูกพี่ปีไปเลยเออลองเบิ่งน่ะลองใส่พี่ปีเบิ่ง
ก็พอคูณคือได้แล่นอยู่
<laughs> ไปเลย ไปผูกใส่พี่ปีเลย
ง่ายแท้
<laughs> เออ เออ ไปวะไปวะเอาบ่ไป <laughs> บ่ไปสิของน้ำพี่ปีบ่ไปหาแม่เออพี่ปีรอน้องไป
มีพวกกันยังสิอวยไปฝุ่น
วิธีของสร้างของพ่อใหญ่เสมโอ้ของได้เร็วขนาดนะ บางทีเพิ่นก็ย่างอ้อมน้องอยู่ จะไปส่งพี่ปีนะคะ เอออารามมาปีพะนะ หนึ่งเออ เออ
ไป
อาลาเอ้ยลามาพี่ว่าสัน นะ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 
กับว่า
อ่ะดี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 
ว่าว่าใส่ขาหลังก็ได้
พี่ปีอย่าบังแม่ติล่ะอุ้ยแม่ตีเห็นเบื้องน้องสายตูดนี่แม่เอาเอาเอาตายเบื้องตายไหม
ใส่ก้นนะ
ตายไหมกัน
ใส่ก้นเออใส่ก้นใส่ก้น
ไปแล้วไปแล้วบัดนี้เตรียมตัวออกแล้ว
ใส่ก้น ใส่ก้นเร็ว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 
อาสายตูดสายตูดสายตูดเร็วเร็วเร็ว
ใส่ก้นใส่ก้นกัน
นั่น
ตีไก่เนี่ยเราเคยใส่
ขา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 หลังเด้อพ่อใหญ่เสียม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเตรียมตัวออกยาง
ใส่ก้นหน่อย
เออของเพิ่นเปิดเองเว้ย
เพื่อนเปิดประตูเองแล้วครับ ไปก่อนเด้อบัดนี้
หูทางบ่หูบ้านพี่ปีบ่
ไปแล้ว อ่านอ่านมือหน่อยดึงแล้ว โอ้แม่โมมาถามพี่ปีก่อนถามพี่ปีก่อนไปอาดลาด ไปแล้วค่ะไปแล้วหุ่นบ่ยอมให้พี่ออกก่อนเด้ ลัดหน้าลัดหลังลัดใต้ลัดขวา ไปแล้วไปแล้ว นมเม็ดมาถึงแล้วนะคะแม่แขกขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับนมเม็ดนะคะ โทษโทษโทษบ่ยอมให้พี่ออกก่อนเลยเต้ ให้ไปก่อนนะเด้อเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าคือฝ้าวเด้เพื่อเด้อเพื่อเด้อ ฝ้าวคักแท้ ให้แม่ออกก่อนแน่เป็นยัง ฝ้าวคักฝ้าวแน่ เฮ้ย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  โอ้แว่แล้วแว่แล้ว เฮ้ยอย่าดึงแม่มาอย่างเดียวเลย หูตั้งแล้วหูตั้งแล้วดึงมาอย่างเดียว เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝ้าวแห้งฝ้าวแห้งโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลักกี้ลบลบลักกี้ลบ มาแล้วมาแล้วมาส่งพี่ถึงบ้านแล้วนะคะ บัดนี้พี่สิอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อให้พี่ผูกผูกก่อนเด้อ เออแม่โม่มาถึงแล้วถึงแล้ว ฮะ ลักกี้จำไม่ได้เต ลักกี้
ใส่หมดเลยใส่หมวกเข้ามาเด้
โอ้ยเนาะ เออ แม่ครัวของเราทำอะไรกินลักกี้ ไหนทำอะไรหร
ของ
อย่างปลาจ้ะ
ใส่เก่งมาก
ไหนใส่หอมผักชีไหม ใครทำเหรอ โอ้โหดูหน้าตาคนทำหน่อยสิทำน้ำจิ้มชีฟู้ดวาซัน ผู้ใดเฮ็ดนี่
รักษาโอ๊ต
ลวกเหรอ
แมน
เขาบอกให้ลวกหมูสับ
ทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
บ่มีกะเลย
โอ้โห
นางไม่กะไม่อะไรเลย
โอ้รอ
ลวกหอยได้เหรอ
ลวก
หอยมันกินสดได้เลย
ลวกแล้ว
เธอก็ให้มันลวกเพื่อแบบให้ให้มันหาย
อันนี้คือเราเผาปลานะคะใครเป็นคนทำ
อุ้ยดูปลา
ทำให้หน่อย
เอ่อปลานี้คือน้องเอฟนะคะเป็นคนทำนะคะเออ
ปลาปลาน่ากลัว
เธอเธอไม่ใช่คนอื่นไม่ได้
ใช่หรอ
เรื่องนี้
อันน้ำจิ้มนี้เป็นน้องอ้อมนะคะ ส่วนอันนี้ <laughs> เป็นฝีมือน้องโอ๊ตนะคะลวก ลวกเนื้อวะซ่าน
อันไหนชิม พูนพูนทั้งพูนดำแล้วคุณ
พุ่นพุ่นดำแล้วดำแล้วเล่นสไลเดอร์เลย เล่นสไลเดอร์เลย โมน้อยเล่นเลย อยากไปหาน้อง <laughs> ปะปะปะไปเจ็บ มักเตะเตะได้ อืออือปล่อยปล่อย เออปล่อยเน่ปล่อยเน่ โอ้พุ่นจับโซ่พี่ปีเล่นฟาดสิมซะเสือจะใส่ละ มันสิตึงหัวเจ้าของอ่ะนะ เออเออเออโอ้ยสิหลุดแล้วหลุดหลุดโอ้ยตีว่าแต่หัวหลุดโอ้ย ตกใจเบิดว่าแต่หัวหลุดเนาะ พุ่นพุ่นเบิ่งเน่เบิ่งเน่ดื้อดื้อดื้อพาแม่ไปโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่เกียร์ถอยอย่างเดียวเลย หืมหืมหืมบ่หูอยู่แล้วบ่หูอยู่แล้ว <laughs> โอ้โหเอาถอดให้พี่เอาเออมื้อเช้าก็ปลดโซ่ให้พี่ได้เอาดำดัน ดันเออ ดันปล่อยพี่ปีปล่อยพี่ปีครับเออ ปล่อยพี่ปีครับเออพูดอ่ะ แม่ได้ง่ากระเด็นเด้อแม่เฮ็ดห้องน้ำแล้วเลยเด้อแม่ได้แม่บ่ให้เด้อ เออ แม่ได้เฮ็ดห้องน้ำแล้วเลยเด้อ พูดอ่ะยกน้ำหนักยกน้ำหนัก <laughs> เป็นข่าวแต่แท้ เอ้ย <laughs> เอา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  อย่าอยากดำครับอยากดำครับพูดอ่ะพูดอ่ะ หืมหืม ความพยายามดึงไว้ดึงไว้ เออมันสิยกออกสิปล่อยปีปีเนาะอึดอึด <laughs> ปล่อยพี่ปีปล่อยพี่ปีผมจะพาพี่ปีไปเที่ยวครับ ลมมาแล้วลมเริ่มมาแล้วลมเป่าพุ่นเลยโอ้พุ่นไปได้ใบตองมาเล่นแล้วบัดนี้เอ้า เออได้ใบตองแห้งมาเล่นแล้ว เอาเอา เออเออแม่โมหยาดเลยเนี่ยเออเออ เอ้ สุดยอดสุดยอดนะคะ หึหึ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะถ้าแม่แม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ดึงแม่ไปแล้วพุ่นจะไปดำอย่างเดียวเลย เออ